แผนกอาหารสด ปลาแซลมอนนะคะ เป็นแพ็คอย่างนี้ก็แล้วแต่ช่างนะคะ อันนี้ไม่มีไม่มีหนังนะคะ ปลาแซลมอน เยอะมาก อันนี้ปลาอะไรไม่ทราบเหมือนกัน เยอะเยอะค่ะ ปลาเยอะมาก นี่ก็สิบสามสิบสี่ปอนด์น่าทานมากๆ นี่หอยหกปอนด์นะคะ นี่หอยแบบนี้หกปอนด์ แต่สาวไทยไม่กินค่ะ กุ้งนี้ก็สิบสามปอนด์ต่อแพ็คนะคะ กุ้งสุกแล้ว คิงพรอน ปลา แล้วแต่สิบห้าปอนด์นะคะ ปลาหลายปลามาก อันนี้แซลมอนเป็นตัวนะคะ ถ้าขายเป็นตัวก็ สามสิบปอนด์แล้วแต่กิโลนะคะ สามสิบสามปอนด์อย่างเงี้ย นี่ปลาแดงเป็นแพ็ค มาดูส่วนของไก่นะคะ ไก่แพ็คนี้ก็หกเจ็ดปอนด์เนี่ย เขาจะทำแพ็คใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเป็ดนะคะ เขาก็จะบอกราคาไว้นะคะว่าสิบหก สิบห้านะคะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นตัวเขาก็จะติดราคาไว้เป็ดเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็สิบเอ็ดปอนด์สามสิบเป็นตัวนะคะ แล้วก็ไก่ต่างหากค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหมูนะคะ ท้องหมู หมูติดมัน เอาไปทำหมูสไลด์ เอาไปทำบาร์บีคิวได้ ซอสเซจก็สิบ เขาก็จะติดราคาไว้ให้ดูนะคะ ดูส่วนเนื้อนะคะ เขาก็จะติดราคาไว้ค่ะ ว่ามีอะไรมั่ง นะคะเนื้อ เยอะมากนะคะ เพราะว่าอันนี้นี่กระดูกหมูนะคะ นี่ spare rib ใช่ไหม bottom sirloin ribs เขาก็จะบอกราคา สิบสอง ปอนด์ต่อแพ็ค สิบสาม ปอนด์ต่อแพ็ค แบบนี้ก็มีค่ะนี่ เยอะ เขาก็จะบอกราคาไว้ค่ะ อันนี้หมูติดมันนะคะ นี่อันนี้เอาไปทำหมูกรอบได้นะคะ ใครจะซื้อแบบใหญ่ๆเลยก็ได้ ราคาก็แตกต่าง อันนี้หมู เนื้อหมูนะคะ ไม่มี shoulder steak เอาไปทำสเต็กได้ค่ะ อืม นี่ก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีกระดูกนะคะอันนี้ นี่นี่ก็หมูเหมือนกันขาหมู จะเอาไปทำพะโล้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น tenderloin pork นะคะ เขาก็จะบอกราคาว่ากี่บาท อันนี้สิบปอนด์เองเนี่ย แพ็คหนึ่งหมู หมูก็มีหลายแบบนะคะ เยอะมากเป็นแบบนี้ เยอะ เยอะจริงๆ ตรงนี้จะเป็นเนื้อแกะนะคะ นี้จะเป็นปีกไก่ค่ะ ปีกไก่เอาไปทำบาร์บีคิวเขานั่นเรียบร้อยแล้ว แบบไม่มี ไม่ผสมก็มีปีกไก่เป็นแพ็คอย่างนี้นะ แพ็คใหญ่มาก แพ็คหนึ่งก็ห้าปอนด์นะคะ ห้าปอนด์กว่า อันนี้น่องไก่ แพ็คหนึ่งก็สี่ปอนด์หกสิบห้านะคะ อันนี้สะโพกมันนะคะ ห้าปอนด์สี่สิบห้านี่สะโพกจะเป็นอย่างนี้เลย เอาไปทำ เอ่อ มัสมั่นได้ นี่เนื้อไก่นะคะ สิบสามปอนด์ยี่สิบเจ็ด เยอะมากนะ เยอะจริงๆ นี่ค่ะ มีซีวีดขายด้วยนะคะ สลัด ซีวีดสลัด น่ากินมาก เขาไม่เห็นบอกเลยว่าเท่าไหร่ ซีอ๋อ ซีวีดสลัดก็สิบปอนด์แปดสิบ
Onion Barge and Scotch eggs.
มาการูนนะคะดี น่ากิน สวยงาม มาการูน ชีสเบอร์เกอร์ ครัวซอง มีซูชิด้วยนะคะ กล่องหนึ่งก็สิบสองปอนด์นี่นะคะ รวมซูชิ อันนี้ก็สิบสองปอนด์เหมือนกันค่ะ สำเร็จรูปก็มีนะคะ อันนี้มักกะโรนีชีสเอาคาโบนาร่านะคะ แบบนี้เอาไปต้มได้สิบเอ็ดปอนด์สามสิบเจ็ดนะคะอันนี้มักกะโรนีชีสหกปอนด์เจ็ดปอนด์นะคะ ซื้อมากมากอันนี้ก็เหมือนกันเขาจะขายเป็นกล่องอย่างนี้ เนื้อพวกนี้นะคะ เอามาจากอิตาลีเขาบอกขึ้นชื่อเลยแหละค่ะ พวกเอ่อเนื้อพวก sausage อะไรอย่างเงี้ยที่อิตาลีนะคะ แพ็คหนึ่งก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดปอนด์สิบเก้านะคะ เยอะมาก ขึ้นชื่อนะคะ พวกเนื้อพวก sausage อะไรแบบเนี้ย นี่ค่ะช็อกโกแลต โอ้ยี่สิบสามปอนด์นะคะหนึ่งพันบาท
Go on, let's queue up.
นี่ค่ะเราก็ช็อปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอคิวที่จะจ่ายตังค์อันนี้ ของมันเยอะมากซื้อไม่หมดค่ะ ไม่มีเงินซื้อ ระหว่างรอ fourteen pound ช็อกโกแลตนะคะ สิบสี่ปอนด์นี่อันนี้ ไปค่ะ ไป check out.